A E I O U.
นิ่งไว้ใช่ไหม <laughs> โอเค โอเคนะ โอเคนะ นิ่งจังเลย ขอซูมหน้าหน่อย โอ้โห นิ่งมาก
อาเธอร์ข้างเดียว
<laughs> อาเธอร์ล้มไปแล้ว คนนี้ไม่นิ่งใช่ไหม
ห้ามหัวเราะ
นิ่งไหม นิ่ง คนนู้นก็นิ่ง ปูนปูนสวัสดีครับ วันนี้เรามาขึ้นรถไฟกัน นี่ทุกคนรู้จักสควิดเกมไหมรู้จักสควิดเกมนะครับ ไม่รู้จักเหรอ
รู้จัก
รู้จักไหมสควิดเกมคือเราจะต้องแข่งเกมกันใช่ไหมถ้าใครแพ้ก็โดนกำจัดเลย
เราดูอยู่นะ
อะไรนะ
แบบนี้เหรอ
ใช่เราจะต้องตะลุยด่านถ้าใครแพ้ก็โดนกำจัดเลย
ไปกัน
อาเธอร์เล่นไหมเล่นสควิดเกมไหม
เย้
อ้าวงั้นลงเลยครับมาใครจะเล่นลงเลย ด่านที่หนึ่งคือโหนเหรอเราตายได้หนึ่งครั้ง โอเคเหลือหนึ่งชีวิต เหลืออีกหนึ่งชีวิตพี่เอ๋ยได้เปล่า ได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้เรียบร้อยเหลือหนึ่งชีวิต <laughs> เลโอเลยเหลือหนึ่ง อ๋ออันนี้มันยากไปสิตรงเนี้ยเราไปเล่นอันง่ายๆกันไหม ไปเราไปเล่นสไลเดอร์ไหม ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าง่ายๆเลย
เล่นกบโกวา
เหรอ เล่นไหมใครจะเป็นโกโกวา
พี่เอ้ย พี่เอ้ย
ใครเป็นโอเค เกมต่อไปนะเกมต่อไป A E I O U ครับเกมโกโกวาอาเธอร์ลงมายืนตรงนี้เลยมายืนกับพี่ โอเค
A E I O U.
เฮ้ยทุกคนเขานิ่งมากอ่ะพี่เอ๋ยหัน พี่อาเธอร์เขาเป็นผู้คุม
A E I O U.
อุ้ยนิ่งมาก โอ้โหย คนนี้เหมือนจะพูดอะไรอ่ะ นิ่งไว้ใช่ไหม <laughs> โอเค โอเคนะโอเคนะอุ้ย นิ่งมากนิ่งมากเอาไหมเอาไหมพี่เอ๋เอาไหม
A E I O U.
โอ้โหนิ่งมาก นิ่งมาก โอ้โหจับมือเหรอจับมือกันจับมือกันจับมือกันอาเธอร์นิ่งไหมอุ้ยคนนี้ก็นิ่งโอ้โหไหนดูคนนี้ทำไมคนนี้หันหลังอ่ะ อ๋อหันหลังเขาจะได้ไม่เห็นหัวเราะใช่ไหมเวลาเราหัวเราะอ่ะดูสิดูสิเอาไหมเอาไหมเอาไหมอีกรอบนึงอีกรอบนึง
A E I O U.
เลโอชนะอุ้ยเลโอชนะเย้ ตอนนี้ใครเป็น พี่ซีโน่เป็นใช่ไหมครับอ่ะ
มีเด็กด้วย
มีน้องด้วยเหรอ น้องคนนี้เป็นน้องเราเหรอ <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> อ่ะมาตอนนี้ให้ซีโน่หันมา A E I O U
ตั้งโย
<laughs> อาเธอร์ล้มไปแล้ว อ้าวอาเธอร์โดนยิง คนเนี้ยไม่นิ่งใช่ไหม
ถ้าหัวเราะ
นิ่งไหมนิ่งคนนู้นก็นิ่งสองคนไปเราพูดต่อไปเร็ว
A E I O U
ปึ๊บ โอ้โหนิ่งนิ่ง เฮ้ยนิ่งจังเลยขอซูมหน้าหน่อยโอ้โหนิ่งมากเฮ้ยนิ่งจังเลยขอซูมหน้าหน่อยโอ้โหนิ่งมาก
A E I O
<laughs>
โดนโอขยับแล้วพี่เอ๋ยชนะอะไร
พี่เอ๋ยชนะ
คนละหนึ่งแต้ม
คนนี้ได้1 คะแนน
คนนี้ได้ศูนย์คนนี้ได้ศูนย์คนนี้ได้
พี่เอ๋ ยได้ 1 คนนี้ <laughs> เอาใหม่ไหมตอนนี้เอาชนะเลยนะเอาโอเค
A E I O U
<laughs> ไม่เป็นไร อาเธอร์ยิงพี่ซีโน่เลยเหรอไหนยิงยัง ยิงยังยิงยังปั้งล้มไปแล้ว อ้าวพี่เอ๋ยเอาใหม่
A E I O U A E I O U A I O U A
ไหน
I O U
ขอดูหน่อย เดี๋ยวขอดูก่อน
Okay.
คนนี้ นิ่งมากนิ่งสุดเลยคนเนี้ย
A I O U
เย้ชนะ สอนเลยเหรอได้สอนคะแนนเลยเหรอ นี่รับรางวัลไปเลยครับเอาน้องไปเลี้ยงด้วยนะน้องกินนมทุกวันด้วยนะเอาน้องไปเลี้ยงด้วยนะรางวัลเราอ่ะ โอเคไหม
นั่ง
อุ้ยน้องง่วงแล้วไปเอาน้องไปนอน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย เราลองเอาไม้เขี่ยดูไหม
พี่น้องอาบุญไหนเมนมีเลย
อ้าวอุ้ยมีคนเอาปืนให้เราใคร คนนี้เอาน้องไม่กลัวลาวาด้วย อ้าว สรุปมันไม่มีลาวาเหรอเนี่ย อ้าวข้างล่างไม่มีลาวานี่ เอ้าอาเธอร์ เมื่อกี้อ่ะเราเข้าใจผิดข้างล่างไม่มีลาวา อาเธอร์เราลองลื่นดูไหมว่ามีลาวาจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่คนนี้เขาขึ้นขึ้นลงลงได้เลยอ่ะ อุ้ยมีคนมาด้วยแสดงว่ามีลาวาไหมเนี่ยเอาลองลื่นดูสิมีเปล่า โอ้โหลื่นลงมาแล้วอุ้ย อ้าวปืนของอาเธอร์นี่นะ
มาแล้ว
ไหนลาวา
มาแล้ว
อ๋อแสดงว่ายังมาไม่ถึงเหรอเอางั้นขึ้นใหม่ขึ้นไปหลบใหม่ เอาเธอขึ้นใหม่เหรอเมื่อกี้เราเข้าใจผิดลาวายังมาไม่ถึงพวกเรา
ลาบา มาจริง
มาจริงไหม
ลาบามา ดูแล้ว
มาถึงแล้วเหรอ เอาถ้างั้นเรารีบขึ้นเลยอาจจะมาถึงแล้วจริงก็ได้นะ
ดุยค่ะ
อุ้ยอาเธอร์พี่เอ๋ยลาวาขึ้นมาแล้วเร็วรีบไปรีบไป ไปเร็วไปเร็ว อ้าวสวัสดีครับคนนี้ชื่ออะไรครับ
ฟีโน่
ซีโน่ซีโน่เจอลาวาไหมน่ะ เจออยู่ข้างล่างเหรอตอนนี้ทุกคนน่ะขึ้นไปหลบอยู่บนสไลเดอร์กันหมดเลยครับขึ้นไปหลบลาวาแล้วก็ลื่นลงไปตรงนู้นเพราะตรงนู้นเป็นเขตปลอดภัยแน่ๆเลยแสดงว่าตรงนู้นยังไม่เจอลาวานะสิพี่เอ๋ยก็ลงไปแล้วเนี่ยนี่ตอนนี้เราแอบดูอยู่ตรงนี้นะว่ามีเด็กหรือเปล่าตรงนั้นน่ะตรงนั้นมีใครบ้างอุ้ยมีขึ้นมาหนึ่งอ้าวอาเธอร์นี่นะตอนนี้ลุงเอฟแอบดูอยู่ตรงนี้ครับอาเธอร์สวัสดีเพื่อนๆหน่อยไหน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 อุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวหายไปแล้วลงสไลเดอร์มาแล้วเหรอไหนไหน สไลเดอร์ตรงนี้เป็นเขตปลอดภัยเหรอเราไม่มีตรงนี้ไม่มีลาวาใช่ไหม อ๋อตรงนี้เป็นเขตปลอดภัยลาวายังมาไม่ถึง มาแล้วเลโอลงมาแล้ว